สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ประโยชน์จากรูมีดนะครับ รูมีดนะครับมีประโยชน์อีกหลายอย่างเลยนะครับ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ไม่ได้มีมาแค่แขวนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่ารูมีดตัวนี้นะครับเขาทำมามีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ อย่างเช่นรูมีดตัวนี้นะครับ เราต้องการที่จะหั่นผักให้มีขนาดชิ้นที่เท่ากันนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เราก็ทำการเด็ดถั่วมาครับ แล้วก็ นำมาใส่ไว้ตรงรูมีดแบบนี้นะครับ เราต้องการผักขนาดไหนนะครับ สมมติต้องการผักขนาด1นิ้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็วัด หั่นถั่วง่ายๆครับ ได้ขนาดที่เท่ากันนะครับ การทำแบบนี้นะครับ เราก็สามารถหั่นผักได้หลายขนาดนะครับ ผักชนิดต่างๆนะครับ ที่เราต้องการหั่นให้มีขนาดชิ้นเท่ากันนะครับ เราก็ทำแบบนี้ได้เลยครับ นี่นะครับ ก็เป็นการใช้ประโยชน์จากรูมีดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีที่2กันต่อเลยนะครับ สำหรับวิธีที่2นะครับ ก็เป็นวิธีที่หลายๆคนนะครับ อาจจะคาดไม่ถึงมาก่อนนะครับ นี่นะครับ สับมีดลงไปที่เขียงนะครับ แล้วทำการนำตัวหอยนะครับ ที่เราต้องการแกงนะครับ มาสับก้นหอยออกครับ นี่นะครับ ทำแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ เราสามารถนำมาดัดแปลงแบบง่ายๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีไอเดียการใช้รูมีดที่ดีกว่านี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ก็จะได้รู้ว่ารูมีดตัวนี้นะครับทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ